สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวสำหรับชาวสวนยางพารามาแจ้งนะคะก็คือชะลอการขายยางเก็บยางไว้ที่บ้านเก็บยางไว้ใต้ถุนบ้านนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังแล้วก็รับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ซึ่งนายสุนทรรักรงค์นะคะคาดจะเพิ่มอำนาจทางกลไกตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนยางได้หลุดพ้นจากการถูกเอารัดเอาเปรียบด้านราคายางพารา ก็ได้จับมือกับสวัสดิ์นะคะประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเขตภาคเหนือได้มีโครงการเก็บยางไว้ที่บ้านตั้งเป้าให้เกษตรกรชาวสวนยางที่เป็นสมาชิกเครือข่ายสถาบันเกษตรกรเขตภาคเหนือเก็บยางเอาไว้เพื่อชะลอการขายยาง supply ในตลาดค้ายางเพื่อพยุงราคายางในตลาดให้สูงขึ้นค่ะโดยวิธีการสนับสนุนนะคะให้ชาวสวนยางเข้าร่วมโครงการเก็บยางไว้กับบ้านชะลอการขายยางทางสถาบันจะอุดหนุนเงินจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่านะคะเป็นยางการล่วงหน้าเมื่อราคายางดีขึ้นชาวสวนยางก็สามารถขายยางและก็นำเงินมาส่งคืนให้กับสถาบันส่วนเกินของราคายางที่สูงขึ้นก็จะเป็นกำไรของชาวสวนยางนั่นเองค่ะกยท.มีแนวคิดที่จะทำโครงการนี้ขยายไปทั่วประเทศโดยผ่านทางเครือข่ายสถาบันเกษตรกรระดับเขตทั้งเจ็ดเขตนะคะโดยใช้เครื่องมือสถาบันเขตภาคเหนือเป็นโมเดลนำร่องค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาราคายางและก็เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายสถาบันด้วยนะคะนายสุนทรได้กล่าวค่ะค่ะและนี่ก็เป็นการชะลอการขายยางหรือว่าเก็บยางไว้ที่บ้านซึ่งได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเริ่มต้นหรือว่านำร่องในเขตภาคเหนือค่ะส่วนภาคอื่นๆเขตอื่นๆนะคะก็ต้องรอความพร้อมต่อไปค่ะ